สวัสดีคร
คัรับ
บ วันนี้เก่ง Action Gear ครับ
ครับผมกับปีแอชเกียร์นะครับผม
วันนี้เราก็มาซ้อมที่สนามลาดปลาเค้า63 ครับ วันนี้หลังจากซ้อมแล้วก็เถียงกันเยอะครับว่ายิงโดนไม่โดนนะครับ <laughs> วันนี้เราก็เลยจัดคอนเทนต์ง่ายๆครับ กับเจ้านี้เลยครับ ยิงฝาน้ำครับ
ยิงฝาขวดจากขนม
ตั้งกันอย่างนี้เลยครับ แล้วยิงกันในระยะสัก10 หลาดีกว่า ท้ากันว่าใครแม่นนะครับ เพราะว่าเถียงกันเหลือเกินไม่โดน ในเวลาจำกัด เอาระยะเวลาแล้วกันว่าใครเร็วที่สุดดีกว่า ถ้าจำกัดเดี๋ยวจะกดดันกันไป ใช่ไหม
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าครับ ไปเลย 3.02 วินวินไปนะครับ สนุกสนุกนะครับ วันนี้ก็ยังไงก็ชวนทุกคนมาลองซ้อมกันดูนะครับ